วันที่ 18 มกราคม 2566 เวลา 13.30 น. ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมสัมมนาคณะกรรมการชุมชน ประจำเดือนมกราคม 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้ามามีส่วนร่วมในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา และรักษาประโยชน์สาธารณะ ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี